บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชและก็งาน คัสต้อม นะคะ วันนี้เป็นงาน คัสต้อม body เด็กผู้ชายเนาะ เล่นกับ เอ่อ part หน้าแหลมๆอีกแล้วนะคะ มีบ้านนี้เคยส่งมา คัสต้อม แบบนี้แล้ว แล้วก็เล่นกับ part หน้าแบบนี้แล้ว ถ้าใครติดตามป้านุชอยู่นะคะ <laughs> จะจำได้ว่าป้านุชไม่มี part หน้าแหลมก็จะทำแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น body เด็กผู้ชายนะคะ ส่งมาคัดช่วงคอ ก็คือน้องจะก้มหน้าได้นะคะ เงยหน้าได้นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้อย่างอิสระเลย หรือจะก้มแล้วเอียงก็ได้นะคะ การคัสตอมช่วงคอจะสามารถถอดหัวน้องได้ อย่างนี้นะคะ ถอดเล่นอย่างนี้ได้ จอยจะติดกับ body นะคะ ติดแน่นกับ body ไม่หลุด ในขณะที่ใส่หัวน้อง ก็แน่น ไม่หลุดง่ายนะคะ อันนี้คือเขย่าให้ดูนะว่าไม่หลุดง่ายนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยน ผมเปลี่ยนหน้าได้นะคะ ป้าคัดด้วยวิธีการใช้จอยแล้วก็ฐานรองคอของดอยนะคะ แบบนี้ใส่ก็คือใส่ให้สุดเนาะ เนี่ยจะก้มหน้าได้แล้วก็เงยหน้าได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมส่งกลับบ้านแล้ว ขออภัยจริงๆ ในความล่าช้าของงานนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ป้านุชมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อย แล้วก็เพิ่งจะดีขึ้นเนาะ ขอบคุณทุกความห่วงใยด้วยนะคะ เด็กๆที่เป็น body แบบนี้ การทรงตัวจะยากหน่อย เพราะฉะนั้นจับน้องให้มั่นคงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยยืนนะเนี่ย เท้าน้องจะเล็กมากๆอ่ะ แล้วก็ถ้าเราใส่หัวที่หนักๆแบบนี้ค่ะ น้องก็จะยืนยาก ยากขึ้นหน่อยนะคะ แต่ว่ายืนได้ ทรงตัวเองได้ หรือว่าหาซื้อรองเท้าที่พื้นเรียบๆนะคะ น้องก็จะยืนทรงตัวได้ดี โอเค เรียบร้อยแล้ว หนุ่มหล่อของเราพร้อมกลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจให้ป้าคัสตอม แล้วก็ดูแลพวกเขาให้นะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ